สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาแนะนำการทำเมนูลาเต้เย็นในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะฮะ เป็นสูตรที่ผมชงขายในร้านนะครับผมซึ่งก็จะอาจจะไม่เหมือนสูตรของเพื่อนๆนะฮะที่ ชงเมนูลาเต้เย็นนะครับเพราะว่าในสูตรของผมเนี่ยจะมีผงครีม ผงผสมมณีคอฟฟี่นะฮะเป็นตัวช่วยทำให้รสชาติของกาแฟลาเต้นะฮะมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะครับผมซึ่งผงผสมตัวนี้นะครับก็จะ เป็นตัวเชื่อมรสชาติให้กับตัวเครื่องดื่มของเราแล้วก็ไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับผม สำหรับตัวกาแฟบดที่ผมใช้นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 18-20 กรัมนะฮะเป็น สัดส่วนของการชงเมนูเย็นนะฮะด้ามชงที่ใช้ก็จะเป็นแบบ double shot นะครับผม ก็แก้วเสิร์ฟที่ผมจะใช้ในวันนี้นะฮะเป็นแก้วขนาด 20 ออนซ์นะฮะเป็นแก้วเสิร์ฟที่ผมใช้จริงในร้านนะครับผม ส่วนน้ำเอสเปรสโซ่ที่ผมจะสกัดในวันนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ 80 ml นะฮะก็เป็นสัดส่วนที่ผมใช้กับแก้วขนาด 20 ออนซ์นะฮะใครที่ใช้แก้วเสิร์ฟเล็กกว่านี้อยู่ที่ 16 ออนซ์ก็อาจจะเหลืออยู่ที่ 60 ml ก็ได้นะครับสำหรับตัวน้ำเอสเปรสโซ่นะครับผม การชงลาเต้เย็นของผมในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเป็นการชงลาเต้หรือว่าเมนูกาแฟสดแบบไทยสไตล์นะฮะแล้วก็จะเป็นการชงเมนูกาแฟในแบบสไตล์ที่ผมใช้ในร้านนะครับผมตรงนี้นะฮะการชงกาแฟแบบไทยสไตล์เนี่ยนะครับก็จะมีออกปลีกย่อยออกไปได้หลายๆวิธีนะฮะในการชงนะครับผม ซึ่งในวันนี้ผมก็จะใช้ตัวครีมผงผสมตรามณีคอฟฟี่นะฮะเป็นตัวช่วยทำให้ตัวเมนูกาแฟลาเต้เรามีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นนะฮะโอเคตอนนี้เราได้น้ำเอสเปรสโซ่อยู่ที่ 80 ml แล้วนะครับผม เมล็ดกาแฟที่ผมใช้ในวันนี้นะฮะก็จะเป็นเมล็ดกาแฟของ Coffee Premier นะครับ ส่วนผสมหลักนะฮะที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ฮะผงผสมตรามณีคอฟฟี่นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวหลักในการทำเมนูลาเต้เย็นนะครับผมจะใช้ตัวผงผสมตรามณีคอฟฟี่อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนะครับผมใส่ไปเลยฮะตัวนี้ไม่มีไขมันทรานส์นะฮะ แล้วก็รสชาติกาแฟเราไม่เพี้ยนด้วยนะครับผม เราชงตัวผงผสมตัวนี้ให้ละลายกับน้ำเอสเปรสโซ่เราก่อนนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นนะฮะส่วนผสมที่เราคุ้นเคยทั่วไปก็จะเป็นตัวนมข้นหวานนะฮะผมใช้อยู่ที่ 1 ออนซ์นะฮะ นะครับผม ต่อไปเป็นนมข้นจืดนะครับผมใช้อยู่ที่1ออนซ์เหมือนกันครับ ตัวครีมหรือว่าผงผสมที่ผมใส่ไปเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่จะ ทำให้ตัวเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมัน smooth กันหรือว่าเข้ากัน ส่วนผสมสุดท้ายนะฮะนมสดพาสเจอไรส์แต่ว่าเราจะยังไม่ใช้ตอนนี้นะครับเราจะ top ด้านบนนะครับนมสดพาสเจอไรส์อยู่ที่ 40 ml นะฮะ ก็แก้วเสิร์ฟผมใช้อยู่ที่ขนาด 20 ออนซ์นะครับแล้วก็เทน้ำกาแฟที่เราปรุงเสร็จเมื่อสักครู่นี้ ลงไปนะครับผม น้ำแข็งที่ผมใช้ก็เป็นแบบหลอดเล็กนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะฮะก็ จะใช้ตัวนมสดพาสเจอไรส์นะครับเทราดลงไปที่ตัวน้ำกาแฟเราอีกทีหนึ่งนะครับผมตามสไตล์ลาเต้นะครับผมแบบไทยสไตล์นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมใช้เป็นแบบฝายกดื่มนะครับสำหรับเมนูลาเต้เพราะว่าไม่มีฟองนมนะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูลาเต้เย็นในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับผมโดยใช้ตัวผงผสมตรามณีคอฟฟี่นะครับเป็นตัวช่วยทำให้ตัวกาแฟมีความนุ่มละมุนมากขึ้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผมสวัสดีครับ